สวัสดีครับรีพีตเะรมอะมาดิครับมาดิครับมาดีครับมารีพีทอ่ะขึ้นลงอ่ะ,อะใช่ค่ะหนูไปถึงห่างแฝกค่ะอีกนานไหมฮะอีกไกลไหมล่ะขึ้นไปห้าสิบห้าอันนี้ลงมาได้หกสิบแปดค่ะอ๋อโอเคฮะมามาคนเดียวใช่ไหมคะมาคนเดียวครับคนเดียวนะคะ,ะคะ่ะ เห็นเป็นนักวิ่งเลยทักไม่ไกลเนาะอีกไม่ไกลเนาะใช่ค่ะขึ้นใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะวิ่งใช้เวลาสองชั่วโมงเดินอย่างเดียวเลย2ชั่วโมงครึ่งค่ะอ๋อสองชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะลงจะลงแล้วก็จะซ้ำไหมไม่ซ้ำค่ะไม่ซ้ำเนาะใช่ค่ะตอนแรกตอนแรกก็มีความคิดว่าเอ๊ยหรือดีพีดสองรอบแต่พอขึ้นมาตรงทำแหกแล้วบอกว่าครับรอบเดียวพอแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีไหมที่นี่ ดีนะคะตอนแรกก็ขึ้นสิบโมงก็นึกว่าจะร้อนเพราะว่าตอนแรกมาก็แดดแรงชื่ออะไรครับยังไม่ได้ยังไยหนิงค่ะออ๋หนิงเฟสเฟสเฟสชื่อยักษ์ค่ะอ๋อบ้านอยู่นี่บ้านอยู่แถวนี้ไม่ค่ะอยู่กาฬสินธุ์อ๋ออยู่กาฬสินธุ์อ๋อครับแล้วก็จะกลับเลยค่ะโอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดูในคลิปมันไม่เหนื่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอบคดูในคลิปมันไม่เหนื่อยขอ่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่นคลันเหอยขอบคุณอบคุอบคุค่ะขอบคุณค่อบ ครับขอบคุณคโอเก่งมากเลยวิ่งขึ้นวิ่งลงจะบอกว่าตอนแรกกล่าวว่าจะวิ่งขึ้นจ็อกไม่วิ่งกูไม่วิ่งกูงเดินแล้วพักบ่อยมากตอนนี้เราใช้เวลาประมาณชั่วโมง36ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ซำเลยรสักซำรู้แต่ว่าสบายดีบ่ตอนนี้ไลฟ์ไลฟ์จะได้ไม่เหนื่อย Try to play what you never gonna be Look the other way, what do we need? Is it bloody and stained from the people who deceive me? Body and spray through the chains go free me of for change, lookin' for pain Pullin' a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go rearrange I'll be the best above all the rest Put me to the test and Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got. กำลังกอกลูกป่ะเออเนี่ยแหละแล้วกังวางไข่อ๋อบึ้งนะบึ้งทารันทูล่าตูดเนี่ยตูดมันตูดมันใหญ่ไงตัวที่อร่อยที่สุดคือตูดมันเนี่ยกินได้ฮะันื้อกุ้งเลยครับอ๋อ

怎嘅话？嗯欸 เหนื่อยเลยเกินเหนื่อยเลยเกินพี่จา๋าโอ้โหลุงแบกกีตา้าด้วยโอ้โหเห็นไหมฮะสวัสดีครับโอ้โ แข็งแรงมากเลยครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอายเลยฮะของที่เราแบกอยู่เบาไปเลยฮะโอ้โหสุดยอดครับไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับเหน <Biraz S 2> <bs> หเหมือนคนโทั่วไปนะครับอายุเท่าไหร่ลครับเนี่ยเจ็ดสิบองครับโอ้โห Yeah. How น u ี h stuff ่ o you have? เอาทำไมขนอะไรไปเยอะฮะก็ทุกอย่างทั้งอาหารแล้วก็ื่องนอนอ๋อมากี่รอบแล้วครับก็มาหลายครั้งแล้วอ๋อสุดยอดครับเดี๋ยวผมจะแอบไปฟังเพลงนะฮะคืนนี้แฟนแมนยูครับก็เลยเห็นอ๋อแฟนแมนยูฮะอ๋อเสร็ชนะน่าชนะผมผมแฟนลิเวอร์พูลครับ เอแมนยูฝนเป็นไงฮะก็เสมออ๋อช่วงนี้ช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงนะฮะโอ้โหควรจะชนะควรจะชนะเนาะแล้วลุงลังเป็นไงฮะลุงลังรับลังหนิ่ สุดยอดนะฮะอายุเจ็ดสิบสองโอ้กีตา้าเขาเอาเหรอคะ <42 S 2> สี่สิบสองเอากีตา้ามาด้วยหลากี่รอบนะคะโอ้โหทำเอากีตา้ามาด้วยร,รู้สึกว่าฮัมฮัมเพลงในใจก็ก็เอาไหก็พอไหมต้องเอากีตา้ามาเลยเหรอสุดยอดอะลุง How oh, สวัสดีครับสวัสดีค่ะอีกไม่ไกลเนาะอีกไม่ไกลครับอีกไม่ไกลแต่ว่าขึ้นหินเยอะนะคะอ๋อหินเยอะแล้วนะพี่ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยครับโอ้เก่งมากเลยขอบคุณค่ะกี่กี่ขวบแล้วครับเนี่ยห้าขวบชื่อชื่อน้องอะไร Matthew Mitchell Matthew James Matthew ค่ะอ๋อเก่งมากเลยขอบคุณค่ะโอเคข้างบนหนาวไหมฮะหนาวนะคะแปดสิบเก้าค่ะเมื่อคืนโอเคลากันบ๊ายบาย อย,อยู่สองคืนนะแมททิวใช่แมททิวใช่ค่ะก okay. ุ๊บบายแมททิวเซไปรอเลยมาจีายบายบายมองกันโอเคมีทั้งผู้สูงอายุมีเด็กโอ้โ oh. หสุดฮะโอ้ หรือลงครับโอเคอะสเต็ปคุณลุงเขาสเต็ปคุณพี่เขาไวกว่าเราอยอะฮะ 你可以烘焙那个。 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะ่เป็นอีกนิดเดียวที่หวาอีกเท่าไหร่นะสองร้อยเมตรครับพ<ม>ี200่สองร้อยเมตรสุดท้ายโอ้ <c oughs> อันนี้สองชั่วโมงห้านาที สองร้อยเมตรสุดท้ายโอ้ thì nữa nữa 哦紫色 睡觉了 เราจะไม่บน่นเราจะไม่บน่น ว่าเราเดินเราพูดไม่ออกพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งโอ้ สองหนึ่งหนึ่งเอ็นนิ้วถึงป้ายแล้วโอเคโปรคะลิในที่สุดเราก็ถึง กูก็ดึงฮะ